สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
บทความจากคุณโซดาน้ำที่ชื่อบทความว่าจุดจบของนักด่า คลิปนี้เป็นตอนที่2นะครับมีบทความดังนี้ และแบบนี้ จะไม่ให้ฟันธงลงไปว่า คนเหล่านี้มีอาการทางจิตได้อย่างไร ในเมื่อแต่ละข้อกล่าวหา ที่บรรจงใส่พานยัดเยียดให้ลุงพล มันเป็นข้อกล่าวหาที่จงใจจะหาเรื่องกันชัดๆจนถึงขั้น ที่อาจจะกล่าวได้เลยว่า นี่คือการใส่ร้ายป้ายสีที่ไร้รสนิยมที่สุดเท่าที่เคยมีมาเพราะ ไม่ได้ถูก วางหมากโดยกลุ่มคนสมองน้อย เพื่อสนองความต้องการของกลุ่มคนสมองฝ่อจนสร้างความอเนจอนาถหดหู่ใจ ให้กับกลุ่มคนที่มีสมองอยู่ในเกณฑ์ปกติ จึงอยากจะขอยกตัวอย่างสักเล็กน้อย เพื่อที่ผู้อ่านจะได้มองเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนั่นก็คือกลุ่มคนที่กำลังตั้งป้อมหาเรื่องลุงพลอยู่ในขณะนี้ ก็เหมือนกับกลุ่มเด็กแว้นที่กำลังห้าวเป้ง และกำลังบิด คันเร่งรถมอเตอร์ไซค์ของตนเองอย่างมันมือ จนเสียงท่อนั้นดังสะเทือนแก้วหู อยู่ที่หน้าบ้านท่าน ถ้าท่านคิดว่าจะเดินฉีกยิ้มเข้าไปเจรจากับคนกลุ่มนี้ เพื่อให้ยุติการกระทำที่ก่อให้เกิดความรำคาญ ก็อยากจะขอแนะนำเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งว่า ให้ท่าน นำหมอนนุ่มๆสักใบติดมือเข้าไปด้วยเพราะท่าน อาจจะต้องลงไปนอนสลบสไลแน่นิ่งอยู่แถวนั้น หรือ มีกลุ่มคนที่กำลังตั้งวงกินเหล้าจนเมาแปร่ แถมยังเปิดเพลงเสียงดังลั่น ไปจนถึงปากซอย ก็ขอให้ท่านจงล้มเลิกความคิดที่จะเข้าไปห้ามปรามเพราะนอกจากคนเหล่านั้นจะไม่ฟัง เหตุผลของท่านแล้วพวกเขาก็อาจจะผันตัวเองมาเป็นไกด์นำเที่ยวเพื่อขานอาสาที่จะพาร่างอันยับเยินของท่าน ไปตระเวนเที่ยวชมความงดงามของห้อง ICU ก็เป็นได้ ท่านคงจะมองเห็นภาพอย่างชัดเจนกันแล้วว่า กลุ่มคนที่ตั้งตนเป็นศัตรูกับลุงพลอยู่ในขณะนี้ มีพฤติกรรมที่มิได้แตกต่างไปจากกลุ่มเด็กแว้นอันธพาลหรือกลุ่มขี้เมาที่เปิดเพลงดังลั่นจนแสบแก้วหู ที่พร้อมทุกเมื่อที่จะรุมกระทืบใครก็ตาม ที่บังอาจเสนอหน้า มาว่ากล่าวตักเตือน หรืออาจทำให้กลุ่มก๊วนของคนต้องอารมณ์เสียอารมณ์ จึงเป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วว่า คนเหล่านี้ไม่มีทางที่จะยุติพฤติกรรมเลวๆ ที่ทำอยู่ โดยการอธิบายด้วยเหตุผลใดๆทั้งสิ้น ฉะนั้น การโทรแจ้ง ตำรวจให้เป็นธุระ แทนท่าน จึงเป็นวิธีที่ชาญฉลาด และ ถูกต้องที่สุด ถึงตรงนี้ ก็ยังไม่อาจจะทำให้ เชื่อได้เลยว่า90%ของเหล่าสาวกในฝ่ายที่เกลียดลุงพล ที่ต่อมาได้ผันตัวเองมาเป็นแอดมินตามเพจและช่อง YouTube คือกลุ่มที่ ไม่เคยพบปะ หรือพูดคุยกับลุงพลมาก่อนเลย คนเหล่านี้ได้แต่นึกมโนจนกลายเป็นภาพหลอน และพัฒนาไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นที่เกลียดชังไปในที่สุด สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายไว้สักนิดหนึ่งว่า รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง เมื่อได้ทราบข่าวจากท่านทนายสมเกียรติที่ท่านจะดำเนินการฟ้องร้องในข้อหาหมิ่นประมาทกับยูทูบเบอร์สายด่าลุงพล จนเป็นกิจวัตรคนหนึ่ง ที่มีพฤติกรรมไม่ต่างไปจากเด็กแว้นที่น่ารำคาญ เพื่อให้รู้สำนึก และเกิดความเข็ดหลาบกันเสียบ้าง ส่วนเหล่าสก๊อยที่นั่งไลฟ์สดด่าลุงพลอยู่ต่างประเทศ ถ้าคิดว่ากฎหมายไทย ยื่นมือไปไม่ถึง และมั่นใจว่าชาตินี้ทั้งชาติจะไม่ขอกลับมาเหยียบแผ่นดินเกิดอีกแล้ว ก็อยากจะฝากข้อความเท่ๆไปถึงเหล่าสก๊อยนักด่าลุงพลในต่างแดน ให้นำไปอ่าน แก้จิตตกสักประโยคหนึ่งว่า เอาที่พวกมึงสบายใจก็แล้วกัน บทความจากคุณโซดาน้ำ คุณโซดาน้ำได้โพสต์บทความที่มีความเกี่ยวข้องกับลุงพล ซึ่งมีชื่อบทความว่า จุดจบของนักด่า ซึ่งมีข้อความดังนี้ครับ อีกแค่เพียง 6 วัน ก็ถึงวาระครบรอบ 1 ขวบปีของการเสียชีวิตของเด็กหญิงตัวน้อยๆคนหนึ่ง ที่เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาบนภูเหล็กไฟ แต่บทความนี้จะไม่ขอกล่าวถึง มูลเหตุหรือบุคคลที่ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะถือว่าเป็นภาระหน้าที่โดยตรงของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ จึงขออนุญาตที่จะไม่วิพากษ์วิจารณ์ หรือแตะต้องในส่วนที่ จะมีผลกระทบต่อรูปคดี แต่จะขอกล่าวถึงการกระทำของคนบางกลุ่มที่ส่งผลต่อเนื่อง หลังจากเหตุการณ์นั้น เมื่อปรากฏว่ามีชายวัยกลางคนผู้เคราะห์ร้าย รายหนึ่งที่ต้องตกเป็นเป้าของสารพัดอาวุธที่พุ่งตรงมาที่เขา แม้ว่าอาวุธเหล่านั้นจะไม่ส่งผลให้ร่างกายต้องบาดเจ็บ เพราะเป็นอาวุธที่มาในรูปแบบของลมปากที่เน่าเหม็น และการระดมใส่ร้ายป้ายสีด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จ ที่ย่อมจะส่งผลต่อสภาพจิตใจของเขาอย่างแน่นอน แต่เขาผู้นี้ยังพยายามที่จะใช้ความอดทนและอดกลั้น มานำพาตัวเอง และคนในครอบครัวให้รอดพ้น จากคมอาวุธเหล่านั้นมาได้อย่างเฉียดฉิว แต่ก็ตกอยู่ในสภาพที่สะบักสะบอมพอสมควร ชายเคราะห์ร้ายที่ผมกำลังกล่าวถึงนี้ มีชื่อและนามสกุลตามบัตรประชาชนว่า นายชัยพลวิภา หรือ ที่ผู้คนทั้งในและต่างประเทศเรียกกันว่าลุงพล ที่ได้ถูกกลุ่มคนที่คาดว่า น่าจะมีภาวะทางจิต รวมหัวกันระดมใส่ร้ายด่าทอในโลกโซเชียล ซึ่งอาจจะพูดอย่างเต็มปากเต็มคำได้เลยว่า เรียงแถว กันตอกบัตร ด่าตั้งแต่เช้ายันเย็นของอีกวัน จนกระทั่งลากยาวเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ ก็ยังคงวนเวียน ระดมด่าทอจนกลายเป็นกิจวัตร โดยที่กลุ่มคนที่น่าจะมีอาการทางประสาทเหล่านี้ ได้จัดสรรโปรแกรม กันมาด่าเป็นสองผลัดด้วยกันก็คือผลัดแรก จะเป็นเวรของกลุ่มคนในประเทศ ที่ตั้งหน้าตั้งตาไลฟ์สดด่าทอตั้งแต่เช้ายันเย็น เช้ายันมืด และหลังจากช่วงเวลานั้นเป็นต้นไปก็จะมีกลุ่มคนไทยในต่างแดน เข้ามารับไม้ต่อสำหรับกลุ่มคนที่มาตอกบัตรด่าในรอบดึกนี้จะสรรหาคำหยาบคายสารพัน ประดามี เท่าที่เซลล์สมองอันน้อยนิดจะนึกขึ้นมาได้มาด่ากราดสาดสีใส่ลุงพลแบบไม่ยั้ง เตชะบุญ ที่ไม่มีมนุษย์ต่างดาวมาร่วมตอกบัตรด่ากับเขาด้วย หาไม่แล้วลุงพลก็คงต้องตั้งโต๊ะแก้ข้อกล่าวหาบนดาวพลูโตเป็นแน่แท้ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ ฝากดูพ่อแบม เวลานี้ยูทูบเบอร์หลายช่องได้นำเสนอข่าวพ่อแบมแห่งกกอกว่าอยู่ในอันตรายเพราะถูกปองร้ายจากคนนิรนามให้เดาว่าชายนิรนามคนนั้นคือลุงเป็นอื่นไปไม่ได้ อะไรจะช่างบังเอิญหรือประจวบเหมาะกับข่าวตำรวจอาจมีการออกหมายจับออกมาในช่วงเดือนมิถุนายน 64 นี้ และพลันที่ข่าวตำรวจจะมีหมายจับ ก็มีช่อง YouTube หลายช่อง ออกข่าวเป็นระยะระยะว่า มีการข่มขู่พยาน มีการติดสินบนพยาน โดยคนผู้มีฐานะวงเล็บน่าจะบอกไปเลย คนมีฐานะคือลุง แถม ช่างเวอร์ช่างวาก็ออกมาให้ข่าว คนร้ายมี2คน น่าจะหมายถึงลุงกับภรรยา ซึ่งดูไม่มีเหตุผล เอาเลยทีเดียว ที่จะพวกเขาเหล่านั้นจะออกให้ข่าวในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ นี้ตามจิตวิทยา ผู้กระทำความผิด ถ้ารู้ตัวว่าจะถูกจับได้ ก็มักจะหาทางโยนความผิดออกไปให้พ้นตัว แต่ถ้าออกตัวมาพูดเองก็อาจจะถูกสงสัย จึงใช้คนใกล้ชิดมาแสดงแทน อย่าลืมว่าพ่อแบมเขายืนอยู่ฝ่ายไหนมาตลอด ดังนั้นการออกมาดิ้นหรือออกมาเต้นเป็นเจ้าเข้าของฝ่ายหนึ่ง ทำให้เป็นผู้ต้องสงสัยเข้าไปเรื่อยๆ แบบวัวสลังหวะ เวลานี้ไม่ว่าฝ่ายไหนจะแสดงลิเกออกมาอย่างไร ก็ไม่มีผลทำให้สำนวนการสืบสวนสอบสวนเปลี่ยนแปลงไปได้ เหมือนลิงแก้แห ยิ่งแก้ยิ่งสับสน ยิ่งยุ่งไปกันใหญ่ ฝ่ายลุงนั้นใช้วิชา สงบสยบความเคลื่อนไหว แต่ที่สงบก็ไม่ใช่ใช้วิชาอะไรหรอก เพียงแต่ลุงนั้นเขารู้ตัวว่าเขาไม่ได้กระทำผิดแต่อย่างใด จึงนิ่งเสียตำลึงทอง ปล่อยให้อีกฝ่าย ปล่อยไก่ออกมาเรื่อยๆ เดี๋ยวก็หมดแรงไปเอง ท้ายนี้ทนายฝาก YouTube ช่องทนายด้วยนะครับ ชื่อช่องว่าทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล เพราะอนาคตอาจจำเป็นต้องใช้ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล พฤหัสที่ 20 พฤษภาคม 64 ป่าตองภูเก็ต ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่าข่าวออกเยอะจริงๆ เหมือนจะพยายามให้ลุงข่มขู่ แถมมีภาพถ่ายไว้ด้วย เท็จจริงประการใดหนอคะ ท่าน ถัดมานะครับบอกว่า ลุงคงไม่มีอิทธิพลจะไปขู่ได้ขนาดนั้นมั้งคะ มโนเก่งกันจัง ถัดมานะครับบอกว่า ตั้งแต่ดูข่าวมาแต่แรกสงสัยนายบอคนเดียวเลยนะ ไม่สงสัยใครเลย สังเกตดู ตรงที่นักข่าวสัมภาษณ์น่ะ แกจะรู้ทุกจุดที่คนร้ายไปทางไหน